เปิดเผยแล้ว ข่าวใหญ่ที่สร้างความสั่นสะเทือนในวงการความมั่นคงระดับภูมิภาค เมื่อมีรายงานจากแหล่งข่าวไม่เปิดเผยตัวในกระทรวงกลาโหม ว่าประเทศอิสราเอลได้ดำเนินการส่งมอบขีปนาวุธเยริโค 2 จำนวน 15 ลูกให้กับประเทศไทยอย่างลับๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและความมั่นคง ที่ไม่เคยมีการเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน ขีปนาวุธเยริโค 2 หรือเจริโช II คือระบบขีปนาวุธพิสัยกลางของอิสราเอลซึ่งมีระยะยิงไกลได้ถึงประมาณ 1,500 ถึง 3,500 กิโลเมตร สามารถติดตั้งหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ได้ โดยพัฒนามาจากโครงการในยุคสงครามเย็น ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ถูกเก็บเป็นความลับมาโดยตลอด การส่งมอบขีปนาวุธประเภทนี้ให้กับประเทศอื่น จึงถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง และในกรณีของไทยถือว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับเทคโนโลยีนี้จากอิสราเอล จากแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมระบุว่าการส่งมอบครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือด้านความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ ที่เกี่ยวพันกับหลายประเด็นระดับภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากน่านน้ำจีนใต้ การเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธในประเทศเพื่อนบ้าน และความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยกับพันธมิตรตะวันตก ขีปนาวุธทั้ง 15 ลูกที่ได้รับมีการกระจายเก็บรักษาไว้ในสถานที่ลับทางทหาร ซึ่งได้รับการดูแลอย่างเข้มงวดโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงระดับสูงของไทยและมีการฝึกอบรมเฉพาะสำหรับกำลังพลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ทั้งนี้ไม่มีการเปิดเผยว่าประเทศไทยมีความสามารถในการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์หรือไม่ แต่แหล่งข่าววิเคราะห์ว่าขีปนาวุธที่ได้รับในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ มากกว่าการใช้งานเชิงรุก สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือการที่อิสราเอลเลือกประเทศไทยเป็นประเทศพันธมิตรในโครงการลับนี้ อาจสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยในฐานะชาติที่มีบทบาทกลาง และมีความสัมพันธ์ทั้งกับจีนสหรัฐอเมริกา และประเทศในตะวันออกกลาง จึงอาจเป็นตัวกลางสำคัญในแผนความมั่นคงระดับโลกที่กำลังขยับตัวอยู่เงียบๆเบื้องหลังเวทีการเมือง เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยหรืออิสราเอล แต่ก็ได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงการนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงทันที หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การแข่งขันสะสมอาวุธใหม่ในภูมิภาค ขณะที่บางฝ่ายกลับมองว่าเป็นกลยุทธ์การป้องปรามที่จำเป็นต่อการรักษาสมดุลของอำนาจในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในประเทศเสียงของประชาชนแบ่งออกเป็นหลายมุมมอง บางกลุ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดรัฐบาลจึงไม่เคยแถลงเรื่องนี้ต่อสาธารณะ หากเป็นเรื่องจริงก็ต้องมีความโปร่งใส และควรมีการควบคุมดูแลการใช้จ่ายงบประมาณอย่างรัดกุม ขณะที่อีกกลุ่มกลับมองว่าความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยในทุกรายละเอียด และการมีอาวุธยุทธศาสตร์ก็อาจช่วยยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอกได้อย่างแท้จริง คำถามสำคัญตอนนี้คือแล้วเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมหาอำนาจอื่นอย่างไร โดยเฉพาะกับจีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคและอาจไม่พอใจกับความเคลื่อนไหวที่ถูกมองว่าเป็นการขยับเข้าใกล้กลุ่มตะวันตกและอิสราเอลของไทย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่อาจเริ่มจับตามองท่าทีของไทยอย่างใกล้ชิด สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องติดตามคือจะมีคำชี้แจงใดๆจากภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่ และขีปนาวุธเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในรูปแบบใด หรือเพียงแค่เป็นหมากสำรอง